สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้เราสิมาทอดไก่เกาหลีเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเราผสมแป้งเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ผสมแป้งแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้เราก็จะลงทอดเลยนะคะ ลงทอดอยู่ที่น้ำมันอุณหภูมิหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาเด้อค่ะเราจะทอดแค่เก้านาทีเด้อจ้า อันนี้คือออเดอร์เออออเดอร์ลูกค้าสั่งเนาะ ออเดอร์ก็จะมาอีกแล้วพี่น้องดังรัวๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนที่มันสุกกันแล้วกันนะคะ ตอนนี้เราก็เอาไก่ลงน้ำมันแล้วนะคะ รออีกเก้านาทีเด้อจ้าเราค่อยมาเบิ่งกัน โอเคจ้า หลังจากที่เราเอาไก่ลงแล้วเนาะค่ะเราก็คน เพื่อที่จะว่าให้ไก่มันติดกันเด้อจ้า เราก็ต้องเคลียร์ออกบ่ให้เขาติดกัน ค่ะหลังจากที่เราเอาไก่ลงแล้วนะคะทั้งหมดสองตัวเราก็พยายามคนนะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราบ่คนนี่ไก่มันก็จะสุกบ่เท่ากันนะคะ มันก็สิเหลือง เหลืองบ่ส่ำกันนะคะ มันก็สิหม้องแดงหม้องเหลืองนะจ้ะมันสิบ่งาม เราก็คน เพราะว่าตัวนี้เราตั้งเวลาไว้เก้านาทีก็จริงนะคะ พี่น้องแต่ว่าเราก็ต้องคนนะคะ ถ้าบ่คนนี่ไก่จะบ่สวย หรือว่ามันสิสุกเป็นบางหม้องจั่งซี้นะจ้ะ อันนี้คือออเดอร์ลูกค้าสั่งมาสองตัวเดะคนละบิล บิลหนึ่งมันสิคู่กับพิซซาเด้อจ้า
น้องสิรีวิว
อันนี้คือการเฮ็ดงานอยู่ในเกาหลีเด้อจ้าเพราะว่าร้านที่เฮ็ดอยู่นี่ขายหลายอย่างแรงค่ะพี่น้อง ของทอด หลายอย่างหลายแนว เดี๋ยวมื้อหลังสิรีวิวสต็อกสินค้าให้เบิ่งนะคะ ว่าในตู้เย็นเนี่ยมีหยังแหน่แล้วก็ หม้องเฮ็ดงานนี่ล่ะว่ามันเป็นแบบใดเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือว่าสิทอดทอดไก่ให้พี่ให้น้องเบิ่งที่ขายซุมื้อนี่ล่ะ ที่เฮ็ดซุมื้อเป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเรารออีกจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไก่สุกเราเข้ามาเบิ่งกันนะคะ ช่วงนี้กำลังสิเริ่มเหลืองแล้ว กำลังสิเหลืองกำลังงามเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมารอเบิ่งกันเลยจ้า ตัวหนึ่งสุกแล้วเด้อจ้าเราก็พักน้ำมันไว้ประมาณสองนาทีเด้อพี่น้องเด้อ พักน้ำมันไว้สองนาทีเราจั่งค่อยสิเอาไปใส่กล่องให้ลูกค้าเนาะ เพื่อที่จะมันจะบ่อบน้ำมันเด้อค่ะพี่น้อง อืม อีกตัวหนึ่งก็กำลังเดือด กำลังสุกนะคะเราก็ปล่อย คนนี่เราก็ปล่อยเขาให้สุกเด้อ ตัวหนึ่งก็แล้วแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลย ไก่ของเราก็ได้สุกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง บัดนี้เรากำลังสิบรรจุใส่กล่องให้ลูกค้านะคะ พร้อมเสิร์ฟเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คืองานที่เฮ็ดซุมื้อนะคะ พี่น้อง งานตัวนี้บ่แม่นเฉพาะขายไก่อย่างเดียวเด้อจ้ะ มีหลายอย่างแรงนะคะ เฮ็ดงานแข่งกับเวลานะคะพี่น้อง
ข้างบนกระดานแล้วพิซซ่า มาเบิ่งพิซซ่าพี่น้องนะ
บินนี่ลูกค้าซื้อคู่กับพิซซ่าเด้อจ้าก็สิเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเซตกันนะคะ คู่กับพิซซ่า พิซซ่าตัวนี้เราเฮ็ดเองเด้อจ้า ขายคู่กับไก่เด้อค่ะ เรามาเบิ่งกันเลย เราก็จะตัด ตัดนะคะ
อันนี้บ่แม่นคนเกาหลีนะครับหนุ่มเมืองศรีครับผม
อันนี้ เฮ็ดโดยหนุ่มเมืองศรีนะคะ เฮ็ดพิซซ่า เออเราก็ใส่กล่องแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้เราก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปนะคะ แล้วก็แต่งหน้าให้มันสวยงามนะคะ ตัวนี้คือหน้าเอลมอนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเราใส่ ใบ ผักอีตู
เดี๋ยวเราจ้า
เรียบร้อยสวยๆ
โอเคค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ